คุณสยองเล่าเรื่องผีตอนตำนานผี Nang Tani ผี Nang Tani เป็นผู้หญิง จะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี และต้องเป็นกล้วยตานีตายพราย หมายความว่า ต้นกล้วยตานีที่ออกปลีและตาย Nang Tani จะมีรูปร่าง หน้าตาสวยสด หมดจด งดงาม หนวดใบสีเขียว และนุ่งโจงกระเบนแบบหญิงโบราณ ชอบล่อชายไปลวนลาม และ Nang Tani ยังมีแรงหึงหวงที่น่ากลัวอีกด้วย เพราะถ้าชายที่มีอะไรกับนางแล้ว เมื่อไปมีผู้หญิงคนอื่น Nang Tani ก็จะตามไป หักคอชายผู้นั้นทันที ด้วยแรงหึงหวงนั่นเอง ก็ขอจบตำนาน Nang Tani ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี